วิทยาลัยเทคนิคบ้านค่าย อาชีวศึกษาระบบทวิภาคี 100% สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จัดการเรียนการสอนรูปแบบทวิภาคี 2 ระดับคือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ครอบคลุมสาขาวิชาที่ตลาดแรงงานต้องการ ควบคู่ไปกับการพัฒนาผู้เรียน ให้มีความพร้อมเข้าสู่สถานประกอบการ มีพฤติกรรมอันพึงประสงค์ต่อนายจ้าง และผู้ร่วมงาน ตามแนวทางคุณธรรมนำความรู้ 8 ประการ อันประกอบด้วย ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย สุภาพ สะอาด สามัคคี และมีน้ำใจ สอดคล้องกับปรัชญาวิทยาลัยที่ว่า ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ สามัคคี มีวินัย ทุกสาขาวิชาจะต้องออกฝึกอาชีพในสถานประกอบการ โดยได้รับการสอนจากครูฝึกที่มีประสบการณ์การทำงานจริงในสถานประกอบการ ที่สามารถฝึกอาชีพให้นักเรียนนักศึกษาได้ตามสาขาวิชาที่เรียน โดยวิทยาลัยมีความร่วมมือกับสถานประกอบการมากกว่า 200 แห่ง เช่นสถานประกอบการชั้นนำจากประเทศไทย เยอรมนี ฝรั่งเศส จีน สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และสวีเดน เป็นต้น นักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายจะมีศักยภาพในการทำงาน มีความรู้ตามทฤษฎีและการปฏิบัติอย่างดีเยี่ยม เนื่องจากต้องผ่านเกณฑ์การประเมินที่ทางวิทยาลัยและครูฝึกในสถานประกอบการประเมินผลร่วมกันในแต่ละภาคเรียน และวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายได้สนับสนุนให้มีกิจกรรมสร้างสรรค์และโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนานักเรียน นักศึกษาจนกระทั่งจบหลักสูตร และด้วยความร่วมมือร่วมใจกันอย่างเข้มแข็ง ทำงานอย่างจริงจังของคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนนักเรียนนักศึกษา สถานประกอบการ และชุมชน ทำให้วิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายประสบความสำเร็จ ด้านการจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ที่มีประสิทธิภาพแห่งหนึ่งของประเทศ สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้เรียน ผู้ปกครอง สถานประกอบการ และชุมชน เรียนจบมาแล้วมีงานทำ และผลิตกำลังคนด้านอาชีวศึกษาที่มีคุณภาพเพื่อพัฒนาประเทศต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง
ทำไมมาสมัครเรียนที่เทคนิคบ้านค่ายครับ
อยากมีรายได้ระหว่างเรียนครับ จบแล้วมีงานทำครับ
ทำไมถึงมาเรียนเทคนิคบ้านค่ายครับ
ก็เพราะว่ามีรายได้ระหว่างเรียนครับ แล้วก็ได้ทักษะวิชาชีพจบไปก็มีงานรองรับครับ
ทำไมผู้ปกครองให้ลูกมาเรียนที่เทคนิคบ้านค่ายครับ
อยากให้ลูกมีอาชีพแล้วก็มีรายได้ครับผม
ทำให้เรามีรายได้อะในระหว่างที่เรายังศึกษาอยู่อะค่ะ แล้วก็มีประสบการณ์มากกว่าที่จะเรียนระบบอื่นนะคะ
ปัจจัยสำคัญที่สุดในการพัฒนาประเทศ ได้แก่การพัฒนาคนให้มีขีดความสามารถในการทำงาน การเรียนในระบบทวิภาคีนั้น จะช่วยทำให้ผู้เรียนนั้นมีทักษะในการทำงานได้จริง มีความรู้ มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการและของโลก ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดในการพัฒนาและเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ด้วยการพัฒนาคนให้มีคุณภาพอย่างแท้จริง
นอกจากความร่วมมือกับสถานประกอบการต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีภายในประเทศแล้ว วิทยาลัยยังมีความร่วมมือกับต่างประเทศ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีประสบการณ์ทางเลือกที่หลากหลายเช่น ประเทศญี่ปุ่นและประเทศจีน โดยเฉพาะประเทศจีน มีการส่งผู้บริหาร ครูนักเรียนนักศึกษา แลกเปลี่ยน ฝึกประสบการณ์ในหลายวิทยาลัยชั้นนำของจีน เช่น วิทยาลัยอาชีวศึกษาและเทคนิคกวางสี วิทยาลัยเทคนิคและวิศวกรรมเสฉวน วิทยาลัยการบินเฉิงตู สถาบันวิศวกรรมเครื่องกลและวิศวกรรมไฟฟ้าซานซี ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีทางเลือกที่หลากหลาย และมีประสบการณ์ที่เพิ่มพูนความรู้ของครู และนักเรียนนักศึกษาด้วย ปี 2566 ความสำเร็จที่เกิดขึ้นของความร่วมมือไทยจีน ระหว่างวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่าย และวิทยาลัยเทคนิค และอาชีวศึกษากวางซี สาธารณรัฐประชาชนจีน ในรูปแบบการเรียนทวิวุฒิระดับ ปวส สาขาวิชาเมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ โครงการความร่วมมือการจัดการศึกษา ระหว่างวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่าย และวิทยาลัยเทคนิค และอาชีวศึกษากวางซี สาธารณรัฐประชาชนจีนในปี 2566 ได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีความร่วมมือการจัดการศึกษาด้านอาชีวศึกษา ระดับดีเด่นของจีนอาเซียน ซึ่งเป็นรางวัลระดับกระทรวงการศึกษาของจีน ถือเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรา ชาววิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายทุกคน การดำเนินงานเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่าย ความปลอดภัยในสถานศึกษา และความปลอดภัยในการปฏิบัติงานของผู้เรียนอาชีวศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจและความเชื่อมั่นให้กับนักเรียนนักศึกษา และผู้ปกครอง วิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายได้มีการดำเนินการชี้แจง และสร้างความเข้าใจผ่านการปฐมนิเทศนักเรียนนักศึกษาใหม่ การประชุมผู้ปกครองประจำภาคเรียน และช่องทางประชาสัมพันธ์อื่น ๆ ของวิทยาลัย ในเรื่องของความปลอดภัยทุก ๆ ด้าน โดยเฉพาะความปลอดภัยในการปฏิบัติงานทั้งในวิทยาลัย และในสถานประกอบการที่นักเรียนนักศึกษาออกฝึกอาชีพ ซึ่งนักเรียนนักศึกษาจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ตามนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้นโยบาย MOE Safety Center สถานศึกษาปลอดภัย นักเรียนนักศึกษาไทยอบอุ่น วิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายได้ดำเนินการตามนโยบายดังกล่าว และมีการประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจให้กับคณะครู เจ้าหน้าที่ นักเรียนนักศึกษา และผู้เกี่ยวข้อง เพิ่มช่องทางการเข้าถึงให้สะดวก และมีการติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความปลอดภัย สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเรียนนักศึกษาครู และบุคลากรทางการศึกษา หรือประชาชนทั่วไป สามารถลดขั้นตอนลดเวลา มีความรวดเร็วในการแก้ไขปัญหา และให้การคุ้มครองช่วยเหลือ เยียวยา สร้างความเป็นธรรมให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากความไม่ปลอดภัยที่เกิดขึ้น และเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการกำหนด ภาคตะวันออกของประเทศไทย ถือเป็นเขตที่ตั้งอยู่ในเขตยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดของภูมิภาคอาเซียน ทำให้พื้นที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของ 3 จังหวัดถูกพัฒนาเป็นกลุ่มจังหวัดเป้าหมายเศรษฐกิจการลงทุนพิเศษ หรือที่เรียกว่า โครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC วิทยาลัยเทคนิคบ้านค่าย จึงได้รับงบประมาณในการจัดโครงการผลิต และพัฒนากำลังคนสนับสนุนเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ในการพัฒนาขีดความสามารถของนักเรียน นักศึกษา ให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของสถานประกอบการทั้งด้านความรู้ ทักษะ และคุณธรรมจริยธรรม เพื่อผลิต และพัฒนากำลังคนให้ตรงตามความต้องการของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ในรูปแบบ EEC Model Type A และ EEC Model Type B
ครับสำหรับในส่วนของ EEC ที่เข้ามาในภาคตะวันออกของเรานะครับ การปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับในเรื่องของรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ปรับเปลี่ยนในเรื่องของลักษณะของเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักร เพื่อให้ตอบรับนะครับกับภาคอุตสาหกรรมที่เป็นในส่วนของ New S Curve นะครับนะที่อยู่ใน EEC นะครับเราก็ต้องปรับทั้งในส่วนของครุภัณฑ์นะครับที่เป็นครุภัณฑ์พื้นฐานที่เด็กจำเป็นที่ต้องฝึกทักษะในเบื้องต้น แล้วก็เป็นครุภัณฑ์ชั้นสูงที่จะตอบรับกับภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับในส่วนของ New S Curve หรืออุตสาหกรรมสมัยใหม่นะครับก็ต้องมีการปรับรวมถึงกระบวนการพัฒนาของคุณครูนะครับที่จะต้องได้รับการพัฒนา ฝึกทักษะรูปแบบวิธีการจัดการเรียนการสอน รวมถึงพัฒนาทักษะเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่ทันสมัยเพิ่มมากขึ้น
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้ดำเนินโครงการพัฒนาศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษา Excellence Center เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนให้มีทักษะ และความเชี่ยวชาญเฉพาะทางสอดคล้องกับการพัฒนาอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ ตามนโยบายประเทศไทย 4.0 ตามความเหมาะสมกับยุทธศาสตร์การพัฒนาเชิงพื้นที่ เพิ่มศักยภาพและความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ตลอดจนพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะการพัฒนาครู และพัฒนานักเรียนนักศึกษา และพัฒนาความร่วมมือกับสถานประกอบการในการจัดการอาชีวศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยได้ประเมินผลการดำเนินงาน ตามแนวทางการดำเนินการพัฒนาคุณภาพอาชีวศึกษาของสถานศึกษา ทั้งภาครัฐและเอกชน และวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่าย ได้รับเลือกเข้าโครงการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษา Excellence Center ในสาขาวิชาเทคนิคเครื่องกลเรือ โดยความร่วมมือกับบริษัท SC Management จำกัด โดยมีความมุ่งหวัง ผลิตบุคลากรทางด้านพาณิชย์นาวี ให้ก้าวหน้าสู่มาตรฐานสากล
ชอบในการเดินเรือ ชอบความท้าทาย อยากมีงานทำที่ดี และอนาคตที่มั่นคงครับ
อยากหาอะไรแปลกใหม่ในชีวิต มีรายได้ระหว่างเรียน จบมามีงานทำทันทีครับ
และด้วยความร่วมมือร่วมใจกันอย่างเข้มแข็ง จริงจังของผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนนักเรียนนักศึกษาทุกคนทำให้วิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายประสบความสำเร็จ ด้านการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ มีผลงานอันเกิดจากความสามารถของนักเรียน นักศึกษา เป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป ทั้งผู้ปกครองชุมชน และสถานประกอบการสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งมั่นพัฒนาจัดการอาชีวศึกษา ให้มีคุณภาพสู่มาตรฐานสากล